ปกติพระขับรถได้ไหม
โลกาวัชชะ
ไม่ควร
ก็คือขับได้ถ้าหากว่ามีเหตุ
จำเป็น
ถ้ามีความจำเป็น
จำเป็น แต่พระรูปนี้ฮะต้องบอกว่าขับรถหรูเป็นรถเบนซ์ราคา4
ค่ะ
ล้านจากวัดที่สระบุรี
ญาติโยมเขาแบบบริจาคมาให้หรือเปล่าทำบุญหรือเปล่าอ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน นะฮะก็คือขับจากวัดที่สระบุรีมาบิณฑบาตย่านประตูน้ำที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญฮะอวดรวยด้วยเราเคยเห็นคนอวดรวยใช่ไหมแต่นี้พระอวดรวยบอกว่า
ค่ะ อ่า อ่า
ผมเนี่ยเป็นเศรษฐีเก่ามาก่อนแถมเนี่ยคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดด้วยอ่ะไปดูภาพนี้นิดนึงครับ
เป็นพระเศรษฐี
เป็นพระอะไรนะคะ
ผมเป็นพระรวยบ้านผมไม่มีเงินอยู่แล้ว
อ๋อเป็นพระรวยเป็นพระเศรษฐี
ผมไม่ชีวิตผมไม่ต้อง ใช่ชีวิตผมไม่เคยต้องทำงาน
อ๋อค่ะค่ะแต่ไม่พูดถึงไม่ต้องมาเป็นพระก็ได้แล้วหลวงตา
ฉะนั้นอย่าไม่ต้องคุยกับผม อะไรนะ
พูดถึงรวยแล้วก็ไม่ต้องมาเป็นพระก็ได้แล้วนะใช
ก็ใช่อะดิ แต่ผมอยากเป็นเพราะผมใช้บุญผมเกิดมาผมชอบคาบช้อนเงินช้อนทองมาแล้ว
่ อ๋อ อ๋อ เออดีดี
คอนโดผมอยู่สุขุมวิท39
อ๋อเหรออยู่วัดอะไรนะหลวงตา
ตอนนี้ผมอยู่วัดป่าสัก
วัดผาสัก
อยู่ที่สระบุรี
อ๋ออยู่สระบุรี
ใช่ไปสร้างกุฏิเองเลย
อ๋อแต่ว่านี่หลวงตามาบิณฑบาตที่นี่เหรอคะ
เพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละ
อ๋อ
ยังไม่รู้จักใครเลยวันนี้ได้เท่าไหร่รู้ว่า100 เดียว ค่าน้ำมันผมมาเท่าไหร่ค่ารถผมเท่าไหร่รถผมนี่4
อ๋อ
ล้านกว่าผมเป็นพระ
นี่บอกว่ารถที่ขับมาเนี่ย4 ล้านกว่านะ
จะสาธุกับเขาดีไหมเนี่ย
อ๋อเป็นพระรวยเป็นพระเศรษฐี
หรือจะอะไรดีวะเนี่ย
คือฟังแล้วรู้สึก
อ๋อ
เนี่ยผมได้แค่100 กว่าเองไม่คุ้มค่ารถค่าน้ำมันเขาหรอก
ค่ะค่ะ แต่ไม่พูดถึงไม่ต้องมาเป็นพระก็ได้แล้วหลวงตา พูดถึงรวยแล้วก็ไม่ต้องมาเป็นพระก็ได้แล้วนะ
แต่อยากที่จะบวชเป็นพระเพราะอะไรได้ใช้บุญ
ใช่
เพราะว่าคาบช้อนเงินช้อนทองม
อ๋อ
ที่ผ่านมาคือไม่ต้องทำงานก็ได้
า แล้วมีคอนโดหรูใจกลางกรุงด้วยนะ
ใช่อยู่แต่แถวสุขุมวิท 39นะฮะ
ค่ะ
บอกชัดเจนเลยฮะสีกาคนนี้ก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็พยายามสัมภาษณ์ไปด้วยว่าหลวงตาเนี่ยมาจากวัดอะไรบอกชัดเลยวัดป่าสักที่สระบุรี
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า สีกานี่คืออยู่เป็นมากเลยนะโอไปด้วยไงแอบถ่ายอ่ะ
ชอบตรงที่เขาบอกว่าก็ไม่ต้องบวชก็ได้นี่คะ
เนี่ยฮะก็พยายามจะ
ค่ะ
ถามให้ได้ข้อมูลมามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยแหละครับสุดท้ายก็กลายเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะฮะที่ทำให้สืบไปหาหลวงตารูปนี้ได้เลยครับนี่ฮะโอ้โหรวยไม่ไหวจริงๆฮะ
ค่ะ
หลวงตารูปนี้ครับขับเบนซ์มาบิณฑบาตแถมยังโอ้อวดด้วยนะบอกว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะครับนี่เป็นคลิปที่สีกาคนหนึ่งนะครับถ่ายได้ขณะที่ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งแม่ก็แต่งตัวใส่จีวรคล้ายกับพระนะแต่ก็ที่ไม่แน่ใจว่าใช่พระหรือเปล่าเพราะว่าขับรถเบนซ์คันหรูเนี่ยฮะ
อืม
ก็เหมือนกำลังจะหาที่จอดรถอยู่ฮะก็เลยเข้าไปถามครับถึงรู้ว่าที่ผ่านมาหลวงตารูปนี้เคยบวชที่วัดหงส์รัตนารามย่านบางกอกใหญ่แต่ถูกขับไล่ออกจากวัดครับจนต้องไปอยู่ที่วัดป่าสักที่สระบุรีสร้างกุฏิเองด้วยนะแถมบอกว่ามีคอนโดหรูนะครับอยู่ที่สุขุมวิท39
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นพระเศรษฐีรวยมาก
อืม
คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดชีวิต
เป็นพระอะไรนะคะ
หลวงตาไม่เคยต้องทำงานแต่ที่มาบวชเนี่ยเพราะว่าอยากใช้บุญเท่านั้นเอง
อืม
เป็นพระรวย
อืม
ด้วยความที่รวยมากครับรวยไม่ไหวจริงๆก็เลยต้องขับรถเบนซ์มาจากสระบุรีมาบิณฑบาตแถวๆย่านประตูน้ำเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
พูดถึง
แต่มาวันแรก
พระก็ได้แล้วนะ
บรรดาคนที่ญาติโยมเนี่ยทำบุญแค่100 กว่าบาทหลวงตาบอกเอาจริงๆมันก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันนะ <laughs> ก็ไกลให้หลวงตาขับมาไกลขนาดนั้นนะ
แล้วมันย้อนแย้งกับความรวยของท่านเหลือเกิน
คุยไปคุยมาก็ยังอวดร่ำอวดรวยฮะบอกว่า
อืม
เนี่ยด้วยความรวยมาก ไอ <coughs> ออกมาทีนึงเนี่ยได้ครั้งละล้าน
<laughs>
<coughs> เนี่ย
2 ล้านแล้วนะ
2 ล้านแล้วเนี่ย แต่คุยไปคุยมา เริ่มงงกับตัวเองฮะตัดพ้อไปเรื่อยตีหน้าเศร้าบอกว่าไอ้เราอ่ะก็เป็นพระนะเราไม่มีเงินถ้าบอกว่าเรามีเงินเนี่ยคนเขาก็ไม่เชื่อ
ค่ะ เอา อ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ยังอวดอยู่เลยอะไรเนี่ย
<laughs>
สับสนในตัวเองดีกว่าไหม
โอ้ยอยากฟังแล้วล่ะ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงฮะคุณผู้ชมฮะคือหลวงตาเนี่ยยังสอนผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปนะบอกว่าอย่าไปทำบุญกับพระที่เลวๆนะเพราะว่า พระที่เลวๆเนี่ยทำไปก็มันมีแต่บางรูปที่คิดแต่กำไรขาดทุนแต่พระดีๆในประเทศเนี่ยมีไม่ถึง100
อืม
รูปเท่านั้นเอง
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงหลวงตานิดนึงครับ
ค่ะ
จะทำยังไงได้
อืม
เราเป็นพระเราไม่มีเงิน จะบอกว่ามีเงินคนก็ไม่เชื่อ
เมื่อกี้หลวงตาก็บอกว่าหลวงตารวย
ถ้าไม่รวยจะขี่รถเบนซ์นะ
อ๋อจ้ะ
ไม่ไปเช่าก็ได้นะ
ก็ดีแล้วล่ะหลวงตามีเงินก็ดีแล้วนะนะเนาะค่ะรวยดี
แล้วจะบอกให้อย่าไปทำบุญกับพระเหี้ยๆ พระเนี่ยนะมีแค่ไม่ถึง100
อ๋อ
รูปในประเทศ ที่เป็นพระดี
อ่าค่ะ
นอกนั้นเหี้ยเหมือนกันหมด เห็นแก่เงิน กินแต่กำไรขาดทุนอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แล้วท่านก็มาแป๊บเดียว
อ๋อจ้ะจ้ะ
จะชวนผมไปบิณฑบาตแล้วจะไปหาเงินไม่เอาด้วยหรอก
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
องค์จะเคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระดี1 ใน 100 รูปในประเทศนะฮะก็บอกแบบนั้นไปนะฮะคลิปนี้ถูกโพสต์ใน
อ๋อ
TikTok นะครับเพจ Facebook ข่าวด่วนคลิปเด็ด Facebook 2 ฮะก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่านี่ละกิเลสไม่ได้สึกไปเถอะหลวงตาแล้วบางคนบอกว่ารวยแล้วก็มากินข้าวฟรีนะบางคนก็แซวบอกว่าหลวงตา
อืม
ค่ะ
ขับไปชมพูทวีปเลยดีไหมอ่ะ
อืมไปไกลจัง
แล้วบางคนก็บอกว่ารวยแล้วจะมาบิณฑบาตทำไม
เออ
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะสับสนแทนหลวงตาเหมือนกันนะว่าแล้วหลวงตาเนี่ยเอารถมาจากไหนอ่ะ
ค่ะ
อืมอืม
เออเออ
คันนี้หรูน่ะ4 ล้านน่ะ
เออแล้วเรายังไม่มีตังค์ซื้อเลยเนาะ
อ๋อมาบิณฑบาตนี่เลยเหรอ
เราเนี่ยล้านเดียวเรายังไม่กล้าซื้อเลย
แต่ เออแต่ว่าหลวงตาเขาคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดไง